CookieLand Shop รับเติมเกม eFootball และเกมอื่นๆ อีกมากมาย ถูกกว่าเติมเอง เติมไวสายฟ้าแลบต้องที่ CookieLand Shop ให้บริการ 9 โมงเช้าถึงตี 1สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปครับ
สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้พาทุกคนมาส่องแพ็ค Show Time English League Selection ครับ มากันอยู่ 3 ตัวพร้อมกับการ์ดไฮไลท์ของพรีเมียร์ลีกอีก ประมาณเท่าไหร่เนี่ย 8 ตัวนะ 3 ตัว Show Time ครับ แนวทางการอัพลงให้แล้วที่เพจตันอยู่ที่ 104 105 106 ครับ มาร์คคูคูเรยาร่างนี้อายุ 27 ปีสูง 174เซนติเมตรถนัดเท้าซ้ายครับ แบ็กซ้ายถนัดเท้าซ้าย สามารถเล่นได้ 2 ตำแหน่งก็คือแบ็กซ้ายกับ LMF ปีกต่ำนะครับวิงแบ็กจะเรียกว่าวิงแบ็กก็ได้หรือว่าเรียกว่าปีกต่ำก็ได้แล้วแต่ใครถนัดก็แล้วกันนะครับ ดูการใช้เท้ากันหน่อยครับคูคูเรย่าถนัดเท้าซ้าย การใช้เท้าขวาแทบไม่เคยใช้เลยครับ แต่ถ้าใช้แล้วคุณภาพปานกลางครับ2เต็ม4นะ ฟอร์มการเล่นอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานค่าความฟิตอยู่ในเกณฑ์กลางๆครับ2เต็ม4นะ booster ไม้แรกที่สเตลลิง บวก3ที่แย่งบอลความดุดัน สปีดต้นและความแข็งแกร่งครับ ดูสกิลกันหน่อยครับ Cut behind turn ฮะ1สกิลคลองบอลนะ first time shot ยิงจังหวะแรกครับ one touch pass จ่ายบอลจังหวะเดียว through passing จ่ายบอลทะลุช่อง pinpoint crossing ครับ ต้องมี cross บอลริมเส้น Gamesmanship สกิลเรียกฟาวล์ man marking สกิลตัวประกบ interception สกิลแย่งบอล sliding tackle ครับสกิลสไลด์บอลและ 1 สกิลพิเศษครับ long range tackle สกิลขายาวแย่งบอลได้ไกลขึ้น ยืดขาได้ยาวขึ้นนะครับ เขามีสกิลเกมรับดีอยู่แล้วนะ ถ้าจะแนะนำให้เปิดเพิ่มก็แนะนำให้ใส่สกิลประเภทครองบอลแล้วกันครับ double touch ครับ sole control 2สกิลครองบอลครับ blocker ครับสกิลดักบอลสัก1สกิลนะ แล้วก็ outside curler ครับสกิลจ่ายบอลแบบว่า ถนัดเท้าข้างเดียวเนาะ นักเตะที่ควรจะใส่ก็คือนักเตะที่ถนัดเท้าข้างเดียวนะครับ ใช้ 2 เท้าไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้ outside curler และสุดท้ายก็ fighting spirit ครับ ที่เหลือก็แล้วแต่จะชอบเลยครับ ตัวต่อไปครับ อองตวนเซเมนโยร่างนี้ตันอยู่ที่ 105 ครับ เซเมนโยนี่เป็นเป้าหมาย ของแมนยูตัวหนึ่งเลยนะครับ เชื่อว่ามีการติดต่อไปแล้วและ อะไรนะ ค่าฉีกสัญญาจะทำงานในเดือนมกราคมนี้นะครับ เดี๋ยวดูว่าเดือนมกราคมจะมีความเคลื่อนไหวอย่างไรบ้างนะ ตรงนี้ร่างนี้อายุ 25 ปีครับ สูง 185เซนติเมตรถนัดเท้าขวาครับอ่ะ ดูตำแหน่งที่เล่นได้ทุกคน โอ้โห ปีกซ้ายปีกขวาเล่นได้หมดเลยนะ Prolific winger ครับ แสดงผลในตำแหน่งปีกซ้ายและปีกขวานะครับ สามารถเล่นตำแหน่ง SS กับ CF ได้แต่ต้องเปิดเพิ่มเอานะครับ1สล็อตนะ ดูการใช้เท้าหน่อยครับ เซเมนโยถนัดเท้าขวาครับ การใช้เท้าซ้ายใช้บ่อยใช้เป็นประจำ แล้วก็คุณภาพการใช้ก็ very high นะ 4 เต็ม 4 ครับ ฟอร์มการเล่นคงเส้นคงวาค่าความฟิตอยู่ในเกณฑ์กลางๆครับ 2 เต็ม 4 นะ booster ใบแรกที่ Big Tooth ร่างนี้บวก 3 ที่ dribbling ครับ การเลี้ยงบอล speed kicking power และความแข็งแกร่งครับ ดูสกิลกันหน่อยครับ Scissor Feint ฮะ double touch chop turn cutback turn sole control โอ้โห สกิลครองบอลเพียบ บวกหนึ่งสกิลครองบอลพิเศษครับ momentum dribbling ครับ เลี้ยงบอลติดเท้า ในแดน หน้ากรอบเขตโทษคู่แข่งไปจนถึงเส้นหลังประตูคู่แข่งครับประมาณนี้นะ First time shot ครับ ยิงจังหวะแรก long range shooting ครับ สกิลยิงไกล และอีกหนึ่งสกิลพิเศษครับ Phenomenal Finishing จบสกอร์ด้วยท่วงท่าที่ร่างกายทรงตัวไม่ดีนะครับ เขามีสกิลเลี้ยงบอลเพียบอยู่แล้วนะ แต่ถ้าใครจะใส่สกิล Marseille Turn เข้าไปก็ได้นะ Marseille Turn แต่ว่ามี chop turn อยู่แล้วนะ อ่ะ สกิลแนะนำครับ ของอองตวนเซเมนโย pinpoint crossing ครับ อยู่ริมเส้นต้องมี cross บอลริมเส้นนะ แต่สกิลหลักไม่มีครับอ่ะใส่ pinpoint crossing เข้าไป one touch pass ครับจ่ายบอลจังหวะเดียว สกิล Marseille Turn ครับ พูดไปแล้วเนาะ through passing ครับจ่ายบอลทะลุช่อง และ fighting spirit หรือว่า super sub ก็ได้นะ เขาไม่มีสกิล fighting นะครับ ใส่ fighting หรือว่าถ้าใครจับไปเล่นตัวสำรองก็ใส่ super sub เข้าไปครับ ตัวสุดท้ายครับ โดมินิกโซโบสไลร่างนี้อายุ 25 ปีสูง 186 เซนติเมตร ถนัดเท้าขวาครับ ดูตำแหน่งที่เล่นได้ครับทุกคน โอ้โห อัจฉริยะลูกหนังฟุตบอล <laughs> ซ้ายขวาเล่นได้หมดเลยนะ AMF เล่นได้ครับ CMF เล่นได้นะครับ ตำแหน่งหลักก็คือ AMF นะ แต่ว่าเล่นปีกได้ครับ บนล่างได้หมดเลย ซ้ายขวาได้หมดเลยนะครับ รวมไปถึงแบ็คขวาก็เล่นได้นะ <laughs> ถ้ายามจำเป็น Hole player ครับ แสดงผลในตำแหน่งเดี๋ยวไปดูก่อน แสดงผลในตำแหน่งไหนบ้าง เดี๋ยวพูดผิดอีก SS ครับ MF RMF LMF แล้วก็ CMF นะครับ อ่ะ ถ้าจับเล่นตำแหน่งอื่นก็จะเป็น offside นะ ดูการใช้เท้ากันหน่อยครับโซบอสไลน์ถนัดเท้าขวาครับ การใช้เท้าซ้ายก็ใช้บ้างเป็นบางครั้งแต่ถ้าใช้แล้วคุณภาพดีครับ High นะ3เต็ม4ฟอร์มการเล่นคงเส้นคงวาครับ ค่าความฟิตอยู่ในเกณฑ์ต่ำนะ booster ใบแรกที่ Accuracy บวก 3 ที่ส่งสั้น ส่งไกล จบสกอร์ และ Kicking Power ครับ สวยอยู่ สกิลครับ double touch 1สกิลครองบอล long range curler สกิลปั่นโค้ง dribbling shot ครับ ยิงมุดมุด long range shooting สกิลยิงไกล และ1สกิลพิเศษครับ low screamer ลูกยิงต่ำผีจับยัด stunning ในวิถีต่ำนั่นเองครับ ง้างเท้าได้เร็วขึ้น One Touch Pass จ่ายบอลจังหวะเดียว Through Passing จ่ายบอลทะลุช่อง Outside Curler ครับ สกิลปั่นก้อยและอีกหนึ่งสกิลพิเศษ Phenomenal Pass ครับ จ่ายบอลในขณะที่ร่างกายทรงตัวไม่ดีฮะ ถ้าจะแนะนำให้เปิดเพิ่มก็ยัดสกิล Sole Control เข้าไปครับ เขาไม่มี Sole Control นะ Pinpoint Crossing ครับ ถ้าใครจับไปเล่นริมเส้นก็ต้องมีหน่อยนะครับ Rising Shot ครับ ยิงเหินๆ และ Fighting Spirit ถ้าใครจับไปเล่นตัวสำรองก็ใส่ super sub เข้าไปได้นะครับ ประมาณนี้ โอเค ผลประกอบการเป็นยังไงบ้าง บางคนบอกว่าประหยัดทองนะ รอแพ็ควันพฤหัสหรือว่าแพ็คสิ้นปีดีกว่านะครับ มีข่าวจะบอกอีกหนึ่งข่าวครับทุกคน วันที่ 1 มกราคม ตรงกับวันที่ไม่ใช่ตรงกับวันที่ 1 มกราคม เดือนหน้าครับ ปีหน้า ตรงกับวันพฤหัสพอดีนะครับ เชื่อว่าโคนามิจะไม่ปิดปรับปรุง จะไม่ปิดปรับปรุงวันพฤหัสที่ 1 มกราคมครับ เพราะว่าเป็นช่วงวันหยุดของทีมงานโคนามิพอดีครับโคนามิหยุดงานไปจนถึงวันที่ 5 นะครับอ่ะประมาณนี้ คาดการณ์ว่าจะไม่มีการปิดอัปเดต และวันพฤหัสที่ 25 นี้เกมจะอัปเดตแพ็คมาให้เรา 2 สัปดาห์ซ้อน โดยที่จะไม่มีการปิดปรับปรุงในสัปดาห์ถัดไปอ่ะประมาณนี้เราจะได้เห็นหน้าเห็นหลังกันตอนพฤหัสหน้าที่จะถึงนี้นะครับอ่ะประมาณนี้เชื่อว่าจะไม่มีการปิดอัปเดตในสัปดาห์ถัดไป และสัปดาห์นี้ก็จะเป็นสัปดาห์สุดท้ายที่จะอัปเดตในช่วงปี 2025 ครับอ่ะเปิดกันหรือเปล่า หรือว่าเก็บทองไว้ก็เม้นบอกกันได้นะครับ ใครที่เปิดก็ขอให้ได้ตัวที่ต้องการแล้วกัน เจอกันคลิปต่อไป เดี๋ยวลุ้นกันหน่อยสัก 300 ทองนะครับ ถ้าจะอยากได้ตัวไหนก็เป็นถ้าเป็นไปได้นะ ถ้าเป็นไปได้ก็ขอเป็น 2 ตัวแรกแล้วกันโซบอสไลหรือว่าเซเมนโยก็ได้นะ อนาคตอาจจะเป็นเด็กผีนะครับเซเมนโยนะ มา พูดถึงแมนยูแล้วช้ำใจ คือคุณภาพไม่ได้เลย คุณภาพไม่ได้เลย ใช้โอกาสเปลืองมากเมื่อคืน นับ 1 2 3 สบอสไลด์ครับ แตกแล้วหยุดเลย โอ้โห อีกที อีกที อีก 200 มาลุ้นพอขำๆลุ้นพอขำๆสองตัวเนี้ย ตัวนี้เผื่อว่าอนาคตจะเป็นเด็กผี นับ 1 2 3 เซเมนโยหรือสปอตไลน์ก็ได้ครับ โอ้โห เงียบกริบ Cancel 3 ครั้งครับ กดตัวไหนดี อ่ะ 1 2 3อ่ะ โรเมโด3ครั้งครับ แล้วก็1 2 3และนับ1 2 3แตก จบครับ โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบคลิปนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพฤหัสเชื่อว่าจะมีแพ็คใหญ่มาให้เราเปิดนะครับเจอกันครับไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ บาย